สวัสดีครับทุกคน พอดีพี่อันเคยทำคลิปรีวิวนะครับระหว่าง pop filter นะครับกับที่กันลมนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับกับไอ้ไมค์ตัวนี้นะครับที่ราคาประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับแล้วก็มีบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่อันไม่เห็นความแตกต่างนะครับโอเคครับเดี๋ยวพี่อันลองกับตัวนี้เลยนะครับกับ boya นะครับ boya ตัวนี้ราคา สามพัน กว่าบาทนะจ๊ะดังนั้นคิดว่าน่าจะเห็นนะครับกับความแตกต่างว่าเป็นยังไงกันบ้างโอเคครับคำที่จะต้องระวังนะครับ เวลาให้เราพูดก็คือคำว่า ซ้ายซ้ายซ้ายสิบสิบสิบสี่สี่สี่พอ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 เห็นไหมครับเวลาที่ไม่มีอะไรกันลงมาเลย มันก็จะดังเข้ามาอย่างชัดเจน แต่ถ้าเกิดเรามี pop filter กันครับดูครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ซ้าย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 สิบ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 สี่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 พอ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 พานพอพานพอพานฟอฟันฟอฟันฟอฟันอ่าเป็นยังไงบ้างครับเห็นไหมครับว่ามันก็จะมีการกันเสียงนะครับอย่างครับว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ๊ะคำพยางค์เดียวเนี่ยแหละครับที่ว่าเฮ้ยเวลาการอัดเสียงมันถือว่าเป็นความละเอียดนะเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเจอคำว่าระหว่างคำเนี่ยสวัสดีครับเห็นไหมครับว่าถ้าผ่าน pop filter ไม่เป็นไรแต่ว่าสวัสดีครับเห็นไหมครับพอไม่มีอะไรกันปุ๊บเนี่ยไอ้คำว่าสอเสือที่มันออกมาปุ๊บเนี่ยเฮ้ยมันกลายเป็นคำคำเดียวที่เฮ้ย ทำให้คำมันกระแทกอ่ะกับไมค์ที่มันรับเสียงไวๆนะครับเห็นไหมครับว่ามันมีก็เลยต้องมีพวกนี้ขึ้นมากันนะครับโอเคครับเพียงคิดว่าทุกคนก็น่าจะได้ยินกันไปแล้วนะครับกับ การที่เราใช้ pop filter กันนะจ๊ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะจ๊ะกับฟองน้ำนะครับที่ใช้กันนะครับก็อยากจะบอกนะครับว่าควรจะใช้ของใครของมันนะครับตัวนี้พี่อันก็ไม่ได้ใช้แบบไอ้ของสามร้อยบาทนะของสามร้อยบาทมันเป็นอย่างนี้นะครับไอ้นี้ของแบบของ boya โดยเฉพาะนะครับก็คือมันจะมีของใครของมันอยู่นะครับโอเคครับเดี๋ยวจะลองกันเลยนะครับแบบสดๆนะจ๊ะจะได้เห็นกันแบบชัดเจนเลยก็จะมีเสียงบ้างนะครับมา ถ้าเกิดคราวนี้คุณไม่เห็นความแตกต่างเนี่ยพี่อันก็ช่วยคุณไม่ได้แล้วนะเพราะว่านี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรครับ เนี่ย อ่ะ อ่าโอเคครับใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะประมาณนี้แหละ อ่ะเห็นไหมครับก็ ก็น่าจะเห็นความแตกต่างอ่ะมันแตกต่างกันนิดนึงนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือมันสะดวกกว่านะครับอย่างเช่น ฟังให้ดีนะซ้าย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 สิบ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 อย่างเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยคือถ้าเกิดเราเว้นระยะห่างดีๆนะครับประมาณขนาดเนี้ยของเรานะครับปากกับตัวเนี้ยไอ้คำไอ้พวกซ้ายซ้ายซ้ายสิบสิบสิบเนี่ยจะเข้ามาน้อยกว่านะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับระยะปากด้วยดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันก็กันได้นะครับคือเอาไว้ไปข้างนอกได้แต่ถามว่าถ้าเกิดอันไหนกันดีกว่าล่ะของพี่อันพี่อันบอกว่า มันก็ขึ้นอยู่กับผ้าด้วยนะถ้าเกิดเป็น ถ้าเกิดให้พี่อันเลือกนะครับอุปกรณ์อันเดียวนะพี่อันจะเลือกตัวเนี้ยแต่ว่าต้องเป็นผ้าที่มันดีนะที่เป็นหนังที่มันดีนะครับแล้วมันจะป้องกันได้ดีกว่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดไอ้หัวไม้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับว่าซ้ายซ้ายซ้ายสิบสิบสิบเนี้ย ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยที่มันอยู่ใกล้ไม้มากเกินไปฟองน้ำอยู่ใกล้ไปมากเกินไปไอ้ ซอโซ่พอพานแล้วฟอฟันอย่างเงี้ยผ่าผ่าผ่าอย่างเงี้ยมันก็ยังติดนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราแบบไอ้นี่นะครับแบบอย่างผ้าที่มันดีๆนะแล้วอยู่ไกลระยะนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันกรองออกไปนะครับแล้วมันก็หายไปเลย แต่ถ้าเกิดใครชอบนะครับสองชั้นก็ได้นะจ๊ะสองชั้นก็แบบก็ได้นะครับสองชั้นก็ยิ่งกันดีนะครับแต่ว่าเนื้อเสียงบางส่วนก็หายไปนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ว่ามันมีกำลังเสียงเยอะๆมันได้นะอ่าอย่างเช่นซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวาสิบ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 เห็นไหมครับ อย่างนี้ก็แบบกันได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ กับความแตกต่างนะครับ กับของตัวนี้นะครับที่มันเป็น pop filter นะครับ กับตัวที่มันเป็นฟองน้ำนะครับ ก็แล้วแต่ชอบครับ แล้วแต่ชอบก็ถ้าเกิดโดยส่วนตัวพี่อันพี่อันชอบอย่างนี้มากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิด เห็นไหม เงี้ย ไอ้เนี่ยกันนี่ ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยกันได้เยอะกว่านะครับ จากระยะด้วย โอเคครับ ก็ประมาณขนาดนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคนชอบด้วยแหละ แต่โดยส่วนตัวพี่อันชอบ pop filter มากกว่า โอเคครับ พี่เราจบคลิปนี้ไปเดี๋ยวเพียงเท่านี้นะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์เพื่อนด้วยนะ